อันนี้นั่งรออะไรกันครับ นั่งรออะไรกันครับ
รอดิ้งรอดริ้ง
รอเหล้าใช่ไหม วันนี้เรา ยังไม่ได้ไปถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ วันนี้นอนที่โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนบ้านคอนสานะครับ นอนที่นี่คืนนึง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพักที่ ถนนคนเดิน
ถนนเด็กเดินไปก่อน
อ่า เตรียม ย่างหมูย่างหมู
พุทรา
พุทรา
เอาภาษาชาวบ้านเหรอ
โอ้ย อันนี้สายปาร์ตี้นะ
ตั้งแต่ตัว มันต้องทริปหน้าหนาวไง
ก็ปีหน้าไง
ประเด็น มันยังไม่หนาว
ปีหน้าไง
อ๋อปีหน้า เออ ก็รู้มันหนาว
ไม่รู้เขาเหมือนกัน
เออ
หนาวหนาวด้วยกันมั้งดีมาก
เอ้ยอย่างนี้แหละถึงรักกันจริง
นี่ครับ คุณครูโรงเรียนอะไรนะ
บ้านคอนสาค่ะ
บ้านคอนฮะ
บ้านคอนสาค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณอาหารนะครับโหเต็มเลยดู กินจนแน่น ตอนนี้อะไร ข้าวจี่ไก่ เอ้ยจี่ไข่
ใช่ใช่ค่ะ
ไหนคือภูคอ
ข้าวจี่ข้าวจี่
ภูคอนายแห้วนะ
แบบบรรยากาศ ตอนนี้เย็นมากอะ
โม่ไปนะ
อำเภอปากชมพี่บอก
อำเภอปากชม คืนนี้คือเรามานอนกันตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไป เชียงคานอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับ
มันเสี่ยง มาเลยนักกีฬาบุมีไว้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 เลยไอ้ไว้เลย
เมื่อก่อนคือผมผมย่างผมจุ่มแล้วก็ไปย่างแล้วข้าวเหนียวแตกหมด
ไว้ไว้ เออ
ใช่ค่ะมันมันต้องย่างข้าวให้
มาเลยมาเลยนักกีฬาเราไม่พอแล้วเนี่ย
<laughs>
พอแบบ
งานเวียดนามแล้ว
แข็งๆนิดหน่อยค่ะ
ไม่รู้
ถ้าตัวยากอยู่มาเลย มาเลยมาเลย
นี่ครับ
เอ๊ะ
แล้วก็จะย่างให้มันเหลืองๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จุ่มไข่สักสองสามรอบก็โอเค
เออนั่งนี่ลูกนั่งนี่
มันมันมันยังไงมันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
มามามีลูกมา
ถ้าเรายื่นสวัสดิการมันก็เล่นเต็มเหนียวแหละ
ลงเราเหมือนให้ท่านเหยียบ
มาแล้ว ข้าวจี่เมืองเลยครับ
หอมหอมพี่เดี๋ยว
ไม่อร่อย
ขอปองก่อน อร่อย ข้าวใหม่ด้วยเนี่ยพี่ต้องรีวิวให้มันละเอียดดี
พูดว่าไงเดียว ไม่สันทัดไง
เออแล้ว
เพราะว่าเขาเข้าไปเลยท่าเกลือไง
ที่รอครับ
มันต้องทาปลาร้าด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนใหม่
แล้วพี่กดยัง
ติด สุดๆ
นะครับ
เมื่อเธอร้อน
เราให้มีงานยำใดเราก็เฝ้าดีดีเนาะถึงเราดึกเราดื่นเราค่อยก้าวออดิ
เมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมาเมื่อเธอหนาว
จริงได้เลย
เมื่อฉันนอนเธอก็มีฉันกล่อมเธอเมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือนเป็นเพื่อนใต้แสงเดือนเธอก็มองแต่แสงไฟ
ขับมีรถยุโรปแบบ แบรนด์ยุโรปเขาขับมาก่อนแล้ว
แล้วแล้วทะเบียนประเทศเขาอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเขาจะบอก ตำแหน่งบอกอะไรเลยนะ ป้ายเขียว แต่ว่าไม่รู้นะว่า รู้สึกว่าประชาชนทั่วไปจะป้ายเหลืองประมาณนี้คล้ายๆแบบนี้
โป่ง
อาหารเช้าเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่งไม่ใช่ข้าวพองใช่ไหม <laughs> อันนี้ขอบคุณพี่นะครับที่ทำกับข้าวให้กินดีมาก
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่งกับข้าวพองเหมือนกันไหม อันนี้ข้าวตำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่นู่นเรียกข้าวพองเหรอคะ
ข้าวพองมั้ง
ข้าวตำ
ที่ว่าเขาจะเอาข้าวเหนียวมาตำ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 มันนะ
ค่ะ อันนี้เรียกเรียกข้าวโป่ง
ข้าวโป่ง
แต่ฝีมือการย่างไม่ค่อยดีค่ะถ้าดีจะแผ่นใหญ่
อ๋อมันจะพองๆขึ้น
ใช่ค่ะแผ่นใหญ่
แล้วเนี่ยเขาถึงเรียกข้าวพองไง
อันนี้ อันนี้ฝีมือในการ ปิ้งยัง
มา
ได้ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเราเราต้องพลิกอย่างนี้ใช่ไหม
กลับด้านเลยค่ะ
ต้องรีบเลย
ค่ะแบบนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นแต่ก่อน ตาคุณยายปิ้งเขาจะไล่ขอบก่อน
เนี่ย มาแล้วมาแล้ว นี่ อย่างนี้ไหม
ครับพลิกเลยครับ
เฮ้ย
พลิกเลยครับ
เฮ้ยมันฟูแล้ว
นั่นแหละค่ะ เราจะไล่ขอบให้มันยืดยืดยืดออกเงี้ยค่ะมันจะแผ่นใหญ่ๆ
จับจับกล้องมาใกล้ๆให้ผมหน่อยถ่ายตรงนี้ให้มันฟู
ใช่ไหมคะ ยกแบบนี้ได้ไหม
ยกเลย ดูดู ข้าวพองข้าวพอง เอาทำไมมันใหญ่กว่าอันเนี้ย
ฝีมือปิ้งดีมาก
นี่มันค่อยๆใหญ่ขึ้น โอ้ยมันต้องผู้ชายปิ้ง
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เอาปิ้ง ฝีมือดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้น้องมาถ่าย
จนจนมันเหลืองแล้วครับ
ค่ะก็เป็นสีกรอบๆ สีเหลืองๆเนี่ยพอเย็นมันก็จะกรอบ
อ๋อไล่ขอบเรามันจะบาน
ไล่ขอบแล้วก็บาน ปิ้งครั้งแรกเหรอคะเนี่ย
ครั้งแรก
โอ้ขนาดครั้งแรกยืดขนาดนี้
แต่เป็นคนชอบทำกับข้าวไงพอรู้อยู่ โอ้ผมทำลาบทำก้อยเป็นเด้อ จริงจุก้อยเกยผมทำหมดอ่ะ ชอบกิน อ๋อที่เขาให้ไล่กรอบเพราะว่า
ค่ะไล่ขอบ
มันเดี๋ยวขอบมันจะเหนียวใช่ไหม
มันจะเหนียว
อืม
กินเก่งขนาดนี้เผื่อน้องนะ ของเราทำไมไม่ยืด
มันสวยกว่านี้
บอบไอ้โคก มาชิมฝีมือพี่นะ มันจะไหม้ละ
ไม่แล้ว
ไม่แล้วไม่แล้วพอแล้ว
นี่ค่ะ
นี่
อันนี้รส
อันนี้สีเหลือง ไอ้สีเขียว
เอาต้องปิ้งให้มันใหญ่ๆเลยนะพี่
เอาหมดกิน
นี่จะค่อยๆขยายออกนะ
เขาใส่ใบใบตดหมา
จริงป่ะ
ใช่
ให้มันฟูนะ
ใช่ใช่ไหมพี่ เนาะ
ใบอะไรนะ
ใบตดหมา
บ้าเลย
เอาจริง
เครือหมาน้อย เครือหมาน้อย เพื่อนตำเครือหมาน้อย
ๆฮะ
มันคนละอันก็คือต้นไม้ใช่ไหม
ก็คือตดหมาแหละเอาคนละอันแล้วพี่
คนละอันเครือหมาน้อยจะไม่มีกิน
อ๋อ
หมาน้อยจะทำมาเป็นวุ้น
นี่ครับ ข้าวพองข้าวพอง
นึกว่าใบตดหมา
ไอ้ข้าวเมื่อกี้เรียกอะไรนะ
ข้าวพองครับ
ไม่ไม่อีกอันข้าวโป่งข้าวโป่งคนจังหวัดเลยเขาเรียกข้าวโป่ง
ข้าวโป่ง
อันนี้เป็น
ข้าวจี่เฮ้ย
เอาเดิฟกินกับกาแฟตอนเช้า เนี่ยพอมันร้อนปุ๊บมันจะบานออกบานออกโว้ย
ข้าวต้มรสรสก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะน้องนี้ทำ
ข้าวต้มรสก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ
อ๋อเอานี้ราดราดกินเลย
น้องนี้ว่าตักใส่ถ้วยแล้วราดเลย
ยังไม่ได้ไป
ไม่
ของเสียตอนนั้นทำข้าวต้มกันแหละ
เออ
ข้าวใส่ไว้แล้วรอพวกมันไปเทมันกัน
เออ
เสีย
นี่
ทำอะไร
เดี๋ยวเรามาปล่อยให้มันเย็นครับแล้วมันจะกรอบ
เราให้มันเย็นก่อน
เอาก่อน
ตอนแรกอยู่ไอ้ฟุกโอ่งน้ำ
ฮะ
แล้วก็ไปแล้วเนี่ย
ไปไหน
อาบน้ำ
อ๋อ
ไม่อาบไม่ได้พี่
นี่นี่ดูความกรอบครับ ฟังเสียง อืม
ไวจัดเลยไวจัดเลยครับไวจัดเลย
แต่แถวบ้านเรามันจะมีแต่สี
สีขาว
ขาว มันไม่มีหลายสีแบบนี้ มาเป็นพระเอกหน่อยกินหน่อยเหรอ ไม่กรอบเดี๋ยว
มันจะมีข้าวต้มด้วย รสก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้าวโป่ง ค่อยๆข้าวเหนียวตำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้ข้าวเหนียวตำค่ะ
ใส่ครกใหญ่อะนะ
ถ้าว่าเราก็ไปหาเครือมาน้อยแบบนี้มาใส่ด้วย
หมาพี่ไม่ใช่หมา
เครืออะไรนะ
เครือหมาน้อย
มันเหมือนกันไหมเครือต้นหมากับเครือหมาน้อย
เครือต้นไม้คือมันจะเหม็น
อ่ะมันก็เหม็นใช่ใช่เครือ
ใช่ แต่เครือหมาน้อยไม่เหม็น เพื่อนจะเอามาตำตำเสร็จแล้วเพื่อนก็จะเอาไปใส่ น้ำผสมน้ำแล้ว คนแก่บ้านเราก็ไปผสมปลาร้า แล้วเพื่อนก็จะปล่อยให้มันจับตัวเหมือนวุ้นนะคะแล้วก็มากินกับข้าว แต่ว่าเครือหมาน้อยมาตำใส่ตัวนี้มันจะให้มันพอง
อ๋อ
เพื่อนว่าอย่างนี้นะคะ
มันเหมือนมันช่วยพองขึ้น
มันมันจะเหมือนผงฟูเขาบอกว่าจะเหมือนผงฟู มันจะพองขึ้นจะใหญ่
อืม
เฮ้ยพี่ตั๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว กินอีกอ่ะ
มีสองตัว
ตอนแรกแผ่นมันแค่นี้
ทะเลมา อยู่
ใช่ป่ะ แต่พอย่างแล้วแผ่นมันจะฟูขึ้น
ไปทรมาน
อะไรจะกินนะ
นะ เปิดประตูตรงเข้าไปเลี้ยวขวาเลี้ยวห้องน้ำ
หาไม่เจอเลย นี่
วันนี้คืนแรกนะครับก็ มานอนที่ ปากชม คือพอดีน้องมันมาธุระด้วยก็เลย คืนนี้ก็มานอนที่ปากชมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว วันนี้สายๆก็จะขี่ รถจากอำเภอปากชมนะครับ เลาะ คิดว่านะ จะขับรถเลาะถนนเส้น ริมโขงไปที่เชียงคานนะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็คืนนี้ไปนอนที่เชียงคานแล้วก็ไปเดิน ถนนคนเดินเชียงคาน แล้วก็พอ ตอนเช้าก็จะไปขึ้นภูทอกนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางกลับบ้านก็ ติดตามชมกันต่อนะครับ เจอกัน เชียงคานครับ น้ำมันเลยเยอะไหม ผมมีสี่สิบ โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้เราเดินทางออกจาก โรงเรียนปากชมนะฮะเดี๋ยวเรา น้ำมันเลยเยอะไหม
ของผมมีสี่สิบ
โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้เราเดินทางออกจาก โรงเรียนปากชมนะฮะเดี๋ยวเราจะไป เลียบโขงแล้วก็ไปเชียงคานต่อนะครับ
เจอปั๊มผมผมก็
โอ้ยยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวเติมตรงนู้นก็ได้